สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้ก็ พ้อกับยายเทพอีกคือเก่าเนาะจ้า กับเสียงอันหมบเมิบเนาะคะ <laughs> กระโปรงนกน้องนักศึกษาเนาะค่ะมื้อนี้เอามาให้ยายเทพเฮ็ดเนาะเพราะว่า เอ่อ บางคนก็ มีปัญหาเรื่องซิปบางคนก็มีปัญหาเรื่องตะขอเรื่องขอบเนาะค่ะ ทิศบางพร้อมไป ก็สิหลวมเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้น้องมาแบบ มันสั้นเนาะค่ะน้องเขาโตสูงเพิ่นได้กระโปรงโต โตสั้นเนาะจ้ะ ก็เลยอยากให้เอาชายลงว่าซั่นว่าอาจารย์บอกว่ามันสั้น ค่ะเพราะว่ามันต้องคุมเข่าบัดนี้มันมันบ่คุมเข่าอาจารย์ก็เลยว่าให้เอาชายลง เอาชายลงก็สิได้แค่ บ่หลายเนาะค่ะเพราะว่าเขาพับชายไว้น้อย ค่ะก็เลยต้องมา เอาชายลงเนาะค่ะส่วนใหญ่สิมีแต่เอาชายขึ้น มื้อนี้มาเอาชายลงเนาะค่ะน้องคนโต <coughs> โตสูงก็สิเอาชายลงเพิ่มความยาวเนาะค่ะ คนโตบ่สูงก็สิเอาชายขึ้น ขั้นตอนของการเอาชายลงเราก็สิมา อ่าแคะแคะชายที่เขาสอยไว้เนาะค่ะแคะชายที่สอยไว้อันเดิมเนาะค่ะเราก็แคะออกเบิดเลยเนาะค่ะ แคะออกให้เสร็จหมดเลยนะคะให้หลุดลงมาเลย <coughs> อืมนกเพิ่นก็มาทักทายเนาะจ้ะ ได้ยินเสียงยายเทพเพิ่นก็มาเว้านำจ่อยๆอยู่เนาะค่ะ ค่ะเราก็สิใช้กรรไกรน้อยเรานี่ล่ะค่ะ คีบไปแคะไปเรื่อยๆเนาะค่ะ <coughs> เสียงก็สิบ่ทันปกติปานใดเนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่เข้ามาแวะชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพเด้อจ้าพี่น้อง ค่ะเราก็แคะไปเรื่อยๆจนว่าสุดชายเนาะค่ะสุดชายบัดนี้เราก็สิพับได้น้อยเดียวเนาะค่ะน้องบอกว่าเอาเท่าที่ได้ว่าซั่น <coughs> ค่ะเราก็แคะไปเรื่อยๆจนว่าแล้วเนาะค่ะเว้าไปเว้ามาเสียงก็ ติดๆขัดๆเนาะค่ะต้องขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เป็นหวัดกัน ยายเทพก็เป็นอยู่หลายมื้ออยู่เนาะค่ะ เป็นอยู่หลายมื้อก็สิ ทยอยเลาะไปหาพี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะช้าแหน่ก็ต้องขออภัยนะคะ ค่ะเราก็แคะไปจนว่าสุดเนาะค่ะช่วงนี้ยายเทพก็สิ ถ่ายเองเนาะค่ะก็อาจสิตะกุกตะกักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เป็นไข้เป็นหวัด ค่ะ ต่อจากน้องเน่เนาะค่ะ เป็นกว่าน้องเน่ เป็นกว่าน้องเน่กำลังสิหาย น้องเน่ผันมาเป็นเนาะค่ะ น้องเน่ เป็นแล้วก็หยุดโรงเรียนเนาะจ้ะ พอน้องเน่เป็นหายไปโรงเรียนแล้ว ยายเทพก็เป็นต่ออีกรอบหนึ่ง โอ้ย แกแม่นเนาะค่ะ จักหน่อยเขาก็หายไวอยู่เนาะค่ะ แต่ผู้ใหญ่มันหายช้าเนาะ สิเป็นนำภูมิต้านทานเราก็สิบ่คือเก่าเนาะค่ะ สิเปลี่ยนไป พอแคะแล้วแล้วเนาะค่ะ เราก็มา อ่า เย็บเนาะค่ะ
เอาผ้ามาไว้ค่ะ
ค่ะ น้องลูกค้าก็มาพอดีนะคะ เสียง
ตัวครบคะลุง
เสีย
หืม
กี่ตัวครบห้าห้า
โอ้ยังเลย แล้วถ้าถึงแล้วจะบอก
เสียงน้องเขา
เดี๋ยวหนูมาเอาเลยนะไปกินข้าวก่อน
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลุง
เสียงน้องมาส่งผ้าแล้วก็มารับผ้าด้วยเนาะค่ะ อันไหนแคะบ่ทันสุดเราก็แคะต่อไปเนาะจ้ะ แคะออกไปเลยเนาะ อันนี้ยายเทพก็มานั่งอยู่หน้าจักรแล้วนะคะ ตอนแรกก็สิบ่ได้นั่งหน้าจักร บางทียายเทพก็มานั่งเบิ่งข่าวเนาะค่ะ ก็สิมาแคะอยู่ แคะแล้วก็จั่งเอาไปขึ้นไปเย็บเนาะค่ะ เย็บก็บ่ยากเนาะค่ะ เย็บเอา เพราะว่าสอยนั่นมันสิบ่ทนเนาะ เพราะว่ามันชายมันหมิ่นเนาะ เอาให้ อ่า เย็บแค่ พับแค่ให้มันพ้นเส้นด้ายโพกนะคะ ชายมันโพงเอา ก็สิบ่ได้พับใหญ่เนาะค่ะ ก็สิเพิ่มความยาวได้อยู่ประมาณนิ้ว อ่า นิ้วหนึ่งเนาะจ้ะ น้องบอกว่าได้เท่าใดก็เอาว่าซั่น สุดผ้าเลยเพิ่นนะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ <coughs> เสียงก็สิอูๆนะเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราเย็บแล้วเราก็จั่งค่อยไปลบ อ่า รีดลบเหลี่ยมเนาะค่ะ รีดลบ ลบเหลี่ยม แรกๆก็อาจจะยังบ่ทัน อ่า บ่ทันเบิดปานใดเนาะจ้ะ ก็อาจจะยังเป็นเงาเป็น อ่า เป็นรอยอยู่เนาะจ้ะ เราก็ รีดไปเรื่อยๆหลายๆครั้งหลายๆที ก็จั่งสิค่อยหายเนาะค่ะ <coughs> เสียงก็ โอ้ เสียงก็ยังอันนี้อยู่เนาะจ้ะ เย็บไปเลย แคะไปเลยเนาะ ยายเทพนั่งแคะอยู่ เสียงก็บ่โอเคนะคะ แคะไปเรื่อยๆนะคะ แคะไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็หลายตัวเนาะจ้ะ คันหลายตัวแต่ว่ายายเทพก็สิบ่ได้ อ่า นั่งแคะอยู่ข้างล่างแล้วก็มานั่งแคะอยู่จักรเนาะค่ะ หลายตัวเพราะว่าน้องเขาส่งมา อ่า เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่นะคะ น้อง น้องใหม่มานะคะ ค่ะ แคะเสร็จแล้วเราก็ดูรายละเอียดให้ดีๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาพับเย็บ ถ้าสอยนะมันมินโพดนะคะ มันมินเกินไปเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายเนาะ เราก็ใช้วิธีเย็บไปเลยจะได้แข็งแรงนะคะ พับก็เอาให้พ้นอัน อ่า ฝีเข็มด้ายโพงนะคะ ฝีเข็มด้ายโพงก็พับให้มัน อ่า เขาเรียกเอิ้นว่าหยังล่ะ พับให้เพิ่นหล่นๆไปหน่อยจักหน้อยเนาะค่ะ หล่นๆมาทาง อ่า เนื้อผ้าเนาะ ให้เขาได้โค้งให้เขาเข้ามาอยู่ข้างในสักขีดหนึ่งนะคะ อืม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ ค่ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้นะคะ พับเย็บเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้ความยาวเพิ่มนะคะ เช็คฝีเข็มเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บางเทื่อบางที่เช็คแล้วเย็บไปก็สะดุดไปนำเนาะค่ะ ก็มีเนาะค่ะ เราต้อง อ่า ดูดีๆ เพราะว่ามันจะต้องโชว์ฝีเข็มนะคะ <coughs> เย็บไปจนสุดเลยนะคะ อาจสิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีทั้งฝน มีทั้งแดด มีทั้งลมหนาวเนาะค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศก็แปลกๆเนาะ ร่างกายเราก็จะปรับไม่ทันเนาะค่ะ พี่น้องก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บอกแต่หมู่สิว่าเด้เนาะค่ะ <laughs> ก็ด้วยกันเนาะค่ะ ยายเทพก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ เราก็เย็บจนสุดเลยนะคะ ทุกโตเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเอามาหลายตัว เราก็เย็บแบบเดียวกันทั้งเบิดเลยนะจ๊ะ เย็บไปเช็คไปนะคะ เข็มก็โอเคแล้ว เราก็เย็บต่อไปจนเสร็จเลยนะคะ <coughs> เลาะก็บ่ค่อยได้เลาะนะคะ เพราะว่าเลาะบ่ไหวเนาะค่ะ มึนหัว ตรงนี้ก็เลยต้องเพลาๆลงหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ เวลาเราเย็บแล้วเราก็เช็คดีดีเนาะค่ะช่วงอันด้านหลังเนาะค่ะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะเกยกันแบบสั้นยาวเนาะมันจะดูน่าเกลียดเราก็ต้องเช็คให้ดีๆนะคะช่วงผ่าหลังเนาะค่ะผ่าหลังก็จะเป็นสองชิ้นแบบว่าเกยกันค่ะบางเทื่อบางทีมันอาจสิลอดสายตาเราเวลาเราเช็คแล้วเราอาจสิพลาดก็ได้บางทีก็เช็คแล้วเช็คอีกเนาะค่ะว่าเพิ่นโอเคบ่นะคะเอาให้เท่าๆกันนะคะหรือจะข้างบนอาจจะเหลื่อมนิดนึงได้นะคะเหลื่อมแบบว่ายาวอ่าสั้นกว่านิดนึงแต่ถ้าเขายาวแล้วมันจะหย่อนแล้วมันก็จะเห็นเนาะมันจะไม่สวยเห็นความแลบของเขาว่าที่มันเกยกันเนาะค่ะแต่ถ้าเพิ่นสั้นกว่านิดหน่อยนะเวลาลูกค้าย่างหรือว่าน้องๆเขาย่างนี่เขาก็สิพอดีเลยนะจ๊ะเวลาเขาเคลื่อนไหวอ่ะจะจะลงตัวพอดีเนาะเหมือนเราทำอ่ากระโปรงอ่าผ้าถุงสำเร็จเนาะค่ะชิ้นที่เกยอาจจะจะสั้นกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเราให้พอดีกันนะบางทีบางครั้งเวลาใส่อ่ะมันจะหย่อนมันจะไม่สวยเนาะเขาจะถามหาช่างช่างใดเนาะเฮ็ดปัจจุบันเนาะค่ะเนี่ยค่ะเราก็เช็คให้ดีๆนะคะก็จะพอดีกันถ้าพอดีกันก็สวยเลยนะคะหรือจะเหลื่อมนิดนึงได้ค่ะจากนี้เราก็ไปรีดนะคะเก็บรายละเอียดก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ